เพลงดอกไม้ประจำชาติอาเซียน
ดอกคูณดอกไม้ของไทย ดอกคูณดอกไม้ของไทย ฤดูไงดอกไม้พม่า ลำดวนของกัมพูชา ดอกจำปาดอกไม้ของลาว สิงคโปร์แวนดากล้วยไม้ บรูไนซิมปอล้านชวา มาเลเซียคือดอกชบา กล้วยไม้ราตรีอินโดนีเซีย ดอกบัวดอกไม้เวียดนาม พุดแก้วงามดอกไม้ฟิลิปปินส์ ดอกไม้ที่คุณได้ยินรวมทั้งแผ่นดินคือดอกไม้อาเซียน ดอกคูณดอกไม้ของไทย ฤดูไงดอกไม้พม่า ลำดวนของกัมพูชา ดอกจำปาดอกไม้ของลาว สิงคโปร์แวนดากล้วยไม้ บรูไนซิมปอล้านชวา มาเลเซียคือดอกชบา กล้วยไม้ราตรีอินโดนีเซีย ดอกบัวดอกไม้เวียดนาม พุดแก้วงามดอกไม้ฟิลิปปินส์ ดอกไม้ที่คุณได้ยินรวมทั้งแผ่นดินคือดอกไม้อาเซียน